จากที่ประสบความสำเร็จในการส่งเสริมให้ชาวบ้านหันมาปลูกต้นเก๊กฮวยและคาโมไมล์มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แต่ก็จะติดปัญหาการอบแห้งที่เครื่องอบแห้งมีกำลังการผลิตต่ำ แต่ว่าปัจจุบันศูนย์พัฒนาโครงการหลวงสะโงะอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้แล้วค่ะ เพราะว่านำเอาเครื่องอบตัวใหม่ ผลงานการพัฒนาของผู้ช่วยศาสตราจารย์ฤทธิชัยอัศวราชัน จากมหาวิทยาลัยแม่โจ้มาใช้ และขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะคะที่เมื่อสักครู่เรียนไปว่าศูนย์ตั้งอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ สำหรับเครื่องอบตัวนี้ได้รับการสนับสนุนทุนวิจัยจากสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรองค์การมหาชนหรือว่าสวก.และสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชน สามารถประหยัดค่าพลังงานเชื้อเพลิงได้มากกว่าหนึ่งเท่าตัว หรือคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยยี่สิบ เลยทีเดียวค่ะ เพราะว่ากระจายความร้อนได้ดี สามารถอบแห้งได้ครั้งละมากๆ รวมทั้งยังคงคุณค่าสารที่มีประโยชน์ในดอกไม้ทั้งสองชนิดได้ทำให้ต้นทุนการผลิตลดลง และก็สามารถรับซื้อผลผลิตจากเกษตรกรได้ในราคาที่สูงขึ้นค่ะ
ครับในปีที่แล้วนะครับ เรามีการเปรียบเทียบมูลค่าต้นทุนนะครับในการผลิตนะครับปรากฏว่าหลังจากที่เรานำเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาช่วยนะโครงการหลวงเนี่ยมีต้นทุนลดลงนะครับประมาณ หนึ่งจุดเก้า ล้านบาทนะครับผมซึ่ง ต้นทุนที่ลดลงเนี่ยมันก็กลับไปนำสู่ในการ กระจายรายได้ให้กับเกษตรกรต่อไป
เฉลี่ยแล้วทางศูนย์ก็รับซื้อผลผลิตจากชาวบ้านเพิ่มขึ้นกิโลกรัมละ ห้า บาทค่ะ สร้างแรงจูงใจให้ชาวบ้านหันมาปลูกกันมากขึ้น เพราะว่าคุ้มค่ากับการลงทุนลงแรง และชาวบ้านเองก็มีรายได้ที่มั่นคง ส่วนชุมชนก็มีความเข้มแข็งค่ะ
ที่สำคัญที่สุดนะครับ ทุกวันนี้นะครับพอเกษตรกรมีรายได้ครับทำให้สร้างอาชีพนะครับ การอพยพถิ่นฐานต่างๆนะครับ ก็ลดน้อยลงนะครับ ช่วงสถานการณ์ที่ผ่านมาช่วงโควิดนะครับ คนลูกหลานที่ไปทำงานในเมืองต่างๆ ก็กลับมาอยู่ในชุมชนนะครับ ก็มาทำงานนะครับ ปลูกผลผลิตให้กับโครงการหลวง ไม่ว่าจะเป็นด้านพืชผักพืชสมุนไพรหรือไม้ผลนะครับทำให้ครอบครัวอบอุ่นนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือสร้างรายได้ทำให้ชาวบ้านห่างไกลเรื่องยาเสพติดครับ
สำหรับศูนย์พัฒนาโครงการหลวงสะโงะก็ก่อตั้งขึ้นอย่างเป็นทางการในรูปแบบงานอาสาพัฒนาชาวเขามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ค่ะ โดยความร่วมมือของมูลนิธิโครงการหลวง และมีมหาวิทยาลัยแม่โจ้เป็นที่ปรึกษา ปัจจุบันก็ได้ส่งเสริมอาชีพเกษตรกรในพื้นที่ สี่ หมู่บ้าน รวมพื้นที่การเพาะปลูกประมาณ สองร้อย ไร่ค่ะ